ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ ผมกับทีมงานนะครับมีทั้งท่านนายอำเภอท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทีมที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในเรื่องของ อุบัติเหตุทางถนนนะครับความปลอดภัยทางถนนวันนี้ผมได้ตรวจเยี่ยมนะครับด่านตั้งแต่ อำเภอเมืองนะครับมาอำเภอภูเรืออำเภอด่านซ้ายแล้วก็มาจบที่อำเภอนาแห้วนะครับวันนี้ตอนนี้อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแสงพานะครับ ก็จากการที่ตั้งแต่วันที่ 11 นะครับที่เราเปิดศูนย์ความปลอดภัยทางถนน ก็ปรากฏว่า ได้มีข้อสั่งการนะครับทางกระทรวงมหาดไทยเองทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงจังหวัดเนี่ยได้สั่งการไปในพื้นที่นะครับเกี่ยวกับแผนในเรื่องความปลอดภัยทั้งทางถนนและทางน้ำนะครับองค์ประกอบของความปลอดภัยที่เราเตรียมแผนกันไว้ก็หนึ่งเรื่องของการตั้งด่าน หลักนะครับแล้วก็ด่านชุมชนรวมถึง ด่านครอบครัวนะครับ เรื่อยไปจนถึงการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ตระหนักถึงความปลอดภัยทางถนนแล้วก็ทางน้ำนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปดูเรื่องของ ความปลอดภัยทางน้ำนะครับ ที่ห้วยกระทิงนะก็จากการที่ ผ่านมานะครับที่ตั้งแต่วันที่ 11เนี่ยมีผู้ ประสบอุบัติเหตุนะครับเสียชีวิตเนี่ย5รายด้วยกันนะครับซึ่งเราไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นเลยนะครับ ในการเตรียมการเนี่ยได้กำชับในเรื่องของความปลอดภัย ทั้งทางถนนและทางน้ำนะอย่างถึงที่สุดนะครับ จากการประมวลในเรื่องของ ผู้เสียชีวิตนะครับที่ประสบเหตุเสียชีวิตเนี่ยก็เกิดจากการขับมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ดื่มสุรานะครับเกิดจากความเมาสุรานะครับเพราะงั้น จุดนี้จุดหนึ่งครับที่ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องนะครับในเรื่องของความตระหนักในการที่ ช่วยกันนะครับในการที่เตือนนะครับบุตรหลานเตือนครอบครัวนะครับบุคคลในครอบครัวว่าถ้าดื่มสุราแล้วเนี่ยก็ กรุณานะครับอยู่บ้านนะครับดื่มที่บ้านอยู่กับครอบครัวนะครับอย่างเป็นสุขนะครับได้พูดคุยได้ไหนๆทั้งทีแล้วนะครับเรากลับมาเยือนบ้านนะครับก็ได้อยู่กับครอบครัวให้เต็มที่นะครับก็มีความสุขสนุกสนานกันอยู่ในครอบครัวครับในทางรัฐเองครับในเรื่องของทั้งความปลอดภัยทางถนน ทั้งทางน้ำเนี่ย ได้สั่งการเข้มข้นนะครับในช่วงนี้เนี่ย ไป 2-3 ส่วนด้วยกันนะครับในเรื่องของ ด่าน ที่เป็นด่านหลักนะครับอันนี้ทุกภาคส่วนเนี่ยก็ขอให้เน้นหนักในเรื่องของการตรวจ เครื่องดื่มตรวจเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์นะครับเมาต้องไม่ขับนะครับ ส่วนที่2คือด่านชุมชนอันนี้มีความหมายมากนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเนี่ยได้อยู่กับ ครอบครัวอยู่กับบ้านนะครับไม่ต้องออกมา ตามถนนสายหลักนะครับนี่จุดหนึ่งจุดที่3ครับในเรื่องของจุดบริการ จุดบริการเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของจะได้มี จุดพัก รถนะครับจุดผ่อนคลายให้กับพี่น้อง ส่วนที่4นะครับการประชาสัมพันธ์ในการเน้นหนัก อย่างที่ผมได้กราบเรียนครับว่าในส่วนของ ผู้ที่ประสบเหตุประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเนี่ยก็จะเกิดจากการเมาสุรานะครับเพราะงั้น เราต้องตระหนักแล้วก็ดูแลรักษาชีวิตของตัวเองด้วยนะครับในทางเดียวกันครับ ร่วมมือกับทางภาครัฐนะครับในการที่จะดูแลในทั้งเรื่องของความปลอดภัยทางถนนและทางน้ำครับ